สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่มนำเงินครึ่งล้านซื้อต้นอ้อดิบ วันที่ 17 ตุลาคมมีรายงานว่า นายนิวัฒน์ สุกุล อายุ 48 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 26/107 หมู่ที่ 7 ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เจ้าของร้านอาหารย่านเขาหลัก ได้เดินทางไปบ้านนายสุทธิศักดิ์ มีเถื่อน อายุ 36 ปี อยู่บ้านเลขที่ 92/2 บ้านทุ่งสูง หมู่ที่ 4 ตำบลเขาใหญ่ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ อาชีพเกษตรกรและชื่นชอบการปลูกต้นอ้อดิบหรือต้นคูนและบอนสี เพื่อซื้ออ้อดิบหรือต้นคูนด่างเหลืองจันทร์ฉายในราคา 555,555 บาท ซึ่งต้นดังกล่าวมีความด่างเป็นสีเหลืองหายาก ซึ่งในบรรดาผู้ที่ชื่นชอบต่างต้องการได้มาครอบครอง นายนิวัฒน์ผู้ซื้อกล่าวว่า ปกติเป็นคนชอบไม้ด่างบอนสีอยู่แล้ว แล้วก็มีการซื้อมาขายไปสะสม จนมาเจอต้นอ้อดิบหรือต้นคูน ตอนนี้รู้สึกถึงความด่างความสวย รวมไปถึงเจ้าของที่ขายเองก็มีการดูแลรักษาอย่างดีด้วยความชอบต้นไม้อยู่แล้ว ก็เลยตกลงราคากันที่ 555,555 บาท ซึ่งถามว่าราคาแพงเวอร์ไปไหม ผมไม่อยากให้มองที่ตัวเลขหรือราคา ผมอยากให้มองที่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และต้นไม้คือสิ่งที่ผมชอบ ผมจึงมองที่คุณค่าทางด้านจิตใจมากกว่า ด้านนายสุทธิศักดิ์ผู้ขายกล่าวว่า ปกติตนเองนั้นไม่มีความรู้ก็ไม่เคยชอบไม้ด่างเลย เพราะตนเองนั้นอาชีพเป็นแค่เกษตรกรเลี้ยงหมูส่งให้กับบริษัท จนมาวันหนึ่งช่วงเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ตนเองไปเจอไม้ด่างบริเวณใกล้บ้านก็เลยถ่ายรูป จากนั้นก็เอาไปถามคนที่รู้จักว่าคือต้นอะไรชนิดอะไร แล้วคนที่รู้จักก็แนะนำให้ไปดูในเพจต้นไม้เกี่ยวกับต้นอ้อดิบหรือต้นคูนบอนสี หลังจากนั้นตนเองได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ในเพจ แล้วก็ได้ประมูลต้นอ้อดิบหรือต้นคูนเหลืองจันทร์ฉายมาหนึ่งต้น ในราคา 1,400 บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนมาถึงวันนี้สามารถแยกและขายไปแล้วสองครั้ง ได้เงินร่วมแสน แต่ครั้งนี้มีคนสนใจที่จะเอาทั้งต้นทั้งกอ ซึ่งตัวเองก็ตั้งใจไว้ที่ 600,000 บาท ซึ่งทางผู้ซื้อเองได้ขอต่อรองลดราคาจึงจบที่ 555,000 บาท ซึ่งตนเองก็ไม่คาดคิดว่าจากซื้อมาต้นละ 1,400 บาท จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองหลายเท่า อย่างไรก็ตามถือเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ ขายได้ครึ่งล้านเลยทีเดียว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ